สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับฟ้าใสไรเดอร์นะครับ ก็วันนี้มาพร้อมกับสายฝนนะครับก็กลางวันนี่รีวิวไม่ได้เลยนะครับ ก็มีแต่ทั้งฝนนะครับ ช่วงนี้ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ทั้งทางเพจ Facebook ฟ้าใสไรเดอร์แล้วก็ YouTube ฟ้าใสไรเดอร์นะครับ วันนี้จะมาให้ท่านผู้ชมพบกับมอเตอร์ไซค์ที่ เก็บงานเสร็จสดๆร้อนๆแล้วก็มอเตอร์ไซค์ที่เข้ามาใหม่ สำหรับรถที่อยู่ด้านหน้าท่านผู้ชมตัวนี้นะครับ คลิปก่อนหน้านี้ได้รีวิวไป ผมบอกเลยว่าแสนหนึ่งไม่ใช่ปัญหาสำหรับคนที่ ชอบ แล้วก็หลงไหลในเอกลักษณ์ของความเป็น เอส อี นะครับ ซึ่งคันนี้ผมบอกไปแล้วว่าคันนี้แสนเดียว ถามว่าแสนหนึ่งแพงไหมสำหรับผมความรู้สึกผมถ้า มันเป็นรถที่คุณชอบคุณรัก เป็นรถที่มีเอกลักษณ์ แล้วคุณมี ความในใจกับมันก็ผมบอกเลยว่าถูกใจไม่มีคำว่าแพงนะครับ ซึ่งก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี นะครับ คันนี้แสนหนึ่งคันนี้เกือบแสนก็ เป็น เอฟ ซี ท่านเดียวกันนะครับที่ ปิด การขายให้กับผมนะครับ ซึ่งคันนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกคันนี้ไม่ใช่รถผมนะครับ เป็นรถน้องที่รู้จักกันนี่แหละ เอามาให้ช่วยขายนะครับ ซึ่งน้องเขาก็ไปเปิดขายแสนหนึ่งก็ไม่มีใครสนใจ แต่ว่าผมก็เอามารีวิวให้น้องนะครับ ซึ่งก็ทำให้คนที่เขารักรถรุ่นนี้จริงๆเนี่ยได้ครอบครองไปนะครับ ยังไงต้อง กราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านนี้นะครับ ตอนนี้ก็ชุดสีใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เหลือรอให้แห้งพรุ่งนี้จะไปรับชุดสีมาแล้วก็เดี๋ยวจะมาประกอบแล้วก็ถ่ายรูปให้ชมกันทั้งสองคันเลยสำหรับ เอฟ ซี ท่านนี้นะครับ ส่วนคันนี้นะครับสปิโก้คันนี้ก็ของ เอฟ ซี แถวประเวศนะครับ ก็ ให้ช่างเสนอทำการบิวให้นะครับ อันนี้ก็รอส่งมอบนะครับ รถสวยงามมากนะครับ ก็ แต่งตามสไตล์ที่ลูกค้าอยากจะได้ ส่วนคันนี้นะครับ ที แซด อาร์ วาล์วเปิดโลกเปลี่ยน ที แซด อาร์ ปี สองพัน คันนี้ก็ติดจองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รอเอ่อเก็บงานให้ลูกค้าอีกนิดหน่อยนะครับ ใส่ท้ายให้แล้วก็เอ่อหาบังโซ่ให้แต่บังโซ่นี่หาไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวอาจจะต้อง ใช้บังโซ่รุ่นอื่น แล้วก็ใช้วิธีแปลงเอาให้มันใส่ได้นะครับ คิดว่าไม่น่ายากนะครับอ่ะ มาถึงคันนี้นะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่ามีแต่รถจองแล้วทั้งนั้นเลย แต่ว่ายังไม่ได้ส่งมอบ คันนี้เนี่ยก็จองแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ส่งที่จังหวัดเชียงรายนะครับ ก็ ขอบคุณ เอฟ ซี เอ่อเชียงใหม่ ขอบคุณ เอฟ ซี จากเชียงใหม่ก็เห็นถอดแบบนี้นี่ก็คือเอาไปเก็บงานให้นะครับ ตัวที่มันมีรอยแตก ก็มีอยู่ทั้งหมด สาม จุดก็เอาไปเก็บให้หมดเลยแถมอีกฝั่งนี้ก็คือเอาไปเก็บให้หมดเลยนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็จะทำให้สวยงามแล้วก็จะดูแล ให้เป็นอย่างดีนะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี จากเชียงใหม่ด้วยนะครับนะครับ มาถึง รถที่ เพิ่งเก็บงานเสร็จสดๆร้อนๆนะครับ สำหรับทั้งสองคันนี้นะครับ คันนี้เป็น เค อาร์ แต่งเป็น เอส อี ปี เก้าเจ็ด สีเขียวมันก็จะออกเขียวเข้มๆหน่อยแต่ว่าโดยรวมแล้วชุดสีก็สักประมาณ เก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับชุดสีสวย นะครับเพียงแต่ว่าสีมันจะดูเข้มไปนิดนึงส่วนคันนี้ เป็นรถที่บิ้วมาจากพี่แดงอุดรนะครับแต่เจ้าของคิดว่าน่าจะบิ้วมานานแล้วแหละเพราะว่าดูจากสภาพรถแล้วมันเป็นรถจอดไม่ได้ขี่เลยนะครับนงน็อตนี่ขึ้นสนงสนิมหมดเลยนะครับแต่ว่าชุดสียังสวยอยู่นะครับ วันนี้ สองคันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับในช่วงเวลาค่ำคืนนี่แหละเพราะว่ากลางวันมันมันรีวิวไม่ได้ มาดูคันนี้ก่อนคันนี้ผมบอกเลยว่า ผม เก็บงานไปเยอะมากๆแล้วก็คิดว่าน่าจะขาดทุนกับคันนี้นะครับอันนี้คือคันนี้ขายขาดทุนแน่นอนเพราะว่า ทำหมดไปเยอะมากๆถามว่าทำอะไรไปบ้างท่อนบนทำใหม่ นะครับเปลี่ยนลูกเปลี่ยนก้านเปลี่ยนแหวนนะครับสำหรับรถคันนี้ คันสตาร์ทเอาไปชุบโครเมียม นะครับ ล้ออ่าเห็นสีส้มๆสวยๆมาถ่ายฝั่งนี้ก็ได้ครับ ล้อเนี่ย ทำมาจากเฮียชัยนะครับทำมาจากเฮียชัย Powder Coat เพิ่งทำมาสดๆร้อนๆเลย นะครับ นี่ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับสีสดสวยงามมากนะครับสำหรับ ก็สำหรับแม็กคันนี้นะครับก็ขอบคุณเฮียชัยนะครับที่ ทำสีออกมาได้อย่างสวยงามนะครับทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับหน้าสิบเจ็ดหลังสิบแปดยาง เป็นยางมิชลินนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอขยับนิดนึง นี่เอาอย่างนี้ดีกว่า ยางเป็นยางมิชลินนะครับยางมิชลินทั้งหน้าทั้งหลังหลังเนี่ยสามร้อยนะครับหน้าสองเจ็ดห้าใส่แล้วโคตรสวยเลยใส่แล้วแบบสวยมากๆท่อนะครับตัวท่อตัวนี้ผมเสียดายมากเลย ผมอยากจะสลับไปใส่คันอื่นมากแต่ ผมไม่อยากจะไปสับเพราะว่าถ้าสับแล้วมันจะเสียนิสัยนะครับมันจะเห็นอันไหนแล้วมันก็จะดึงออกผมว่าอะไรที่มันติดรถมาเอาไว้กับรถอะดีที่สุดเลยนะครับก็ขออนุญาตเอาไว้แล้วกันท่อสวยมากสวยมากครับ ปลายนี่เงาวับเลยแล้วก็พวกนี้ครับก็คือเอาไปเก็บแบบ ไปชุบมานะครับไปปัดเงามานะครับพักเท้านะครับที่ไปทำมา คือ นอกจากตัวเครื่องที่ทำไปแล้วก็คือยังมาต้องมาเก็บงานพวกนี้เนาะเพราะว่ารถตอนรถที่มันมามันบ่งามนะครับ ก็เลยจำเป็นที่จะต้อง มาทำใหม่นะครับตัวนี้เป็นเสื้อหนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้าอ่ะคันสตาร์ทที่เอาไปปัดเงามา ตัวนี้เป็นเสื้อหนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้านะครับหม้อน้ำก็เป็นหม้อน้ำเดิม ระบบวาล์วทำงานปกตินะครับระบบไฟก็ไฟลงไฟเลี้ยว ไม้วัดรอบใช้งานได้ครบหมดเลยอ่ะ ก่อนจะฟังเสียงผมขอเปิดราคา คันนี้เนี่ยผม ผมพยายาม ผมพยายามเปิดราคาให้มัน ให้มันต่ำที่สุดเพราะเพราะว่ายังไงมันก็ คันนี้ขาดทุนแต่ว่าก็จะพยายามเปิดไม่ให้มันขาดทุนเยอะนะครับโดยราคาที่ผมตั้งไว้ก็คือ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เอ่อรวมที่ผมทำไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเครื่อง แม็ก พักเท้า ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับที่เอาไปทำสีมาใหม่ นะครับแล้วก็ ยางหน้ายางหลัง ทุกอย่างทำไปหมดแล้วน่าจะสักประมาณ ประมาณ เจ็ดแปดพัน ได้นะครับประมาณ เจ็ดแปดพัน สำหรับ เค อาร์ คันนี้ นะครับอันนี้ ขายขาดทุนนี่เมียไม่รู้นะครับแต่ว่าก็ น่ากำลังจะรู้นี่แหละเพราะว่า ถ่ายคลิปให้นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันนิดนึงเครื่องมีเครื่องมีเสียงดังนะครับเครื่องไม่ได้เงียบไม่ได้เงียบนะเพราะว่า เพราะว่าตัวตัวเสื้อมันเป็นเสื้อที่ติดรถมานะครับก็พยายามจะไม่เปลี่ยนถ้าเปลี่ยนเนี่ยมันก็จะไปไปแบบไปไกลมากเลย นะครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ฟังเสียงนะครับ ขอโชคหน่อยละกันจะได้ไม่ต้องสตาร์ทหลายรอบ น้ำมันมันจะหมดนะครับ แป๊บหนึ่ง มาถ่ายเอารวมๆ รถวิ่งปกติทุกอย่างนะครับรถวิ่งปกติทุกอย่าง แต่ใช้ได้นะครับวัดรอบ ประมาณนี้นะครับ อ่านี่คือรอบเสียงรอบเดินเบานะครับเมื่อกี้ผมเร่งไว้ เร่งให้เพราะว่าเครื่องมันเย็น แบตเตอรี่อาจจะอ่อนนิดนึงนะครับแบตเตอรี่อ่อนไม่ได้เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ไฟเลี้ยวใช้ได้นะครับวัดรอบใช้ได้ ก็สำหรับราคานี้นะครับแล้วก็สภาพโดยรวม ก็ถือว่า ผมก็ว่ามันมันไม่แพงนะครับเพราะว่า เพราะว่าเก็บงานไปหมดเยอะเลยแต่ถามว่าเก็บจบไหมยังไม่จบ ถ้าจะให้จบเนี่ยสำหรับรถคันนี้นะก็คือต้องเปลี่ยนเสื้อ เปลี่ยนชุดท่อนบนใหม่หมดเลยเพราะว่าท่อนล่างเงียบแล้วนะครับท่อนล่างนี่เงียบกิ๊บเลยพวกซีลปั๊มน้ำ นะครับพวกเอ่ออะไรที่มันเกี่ยวข้องกับระบบ ท่อนล่างเนี่ยตอนนี้ก็คือเก็บงานหมดเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแต่แค่ท่อนบนแต่ว่าถามว่าท่อนบนขี้เหร่ไหมท่อนบนผมเปลี่ยนลูกก้านแหวนไปแล้วนะครับเพียงแต่ว่ามันก็ยังมีเสียงดังอยู่ยังไม่จบเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเทียบกับราคาแล้ว กับรถสภาพแบบนี้ผมว่า คุ้มครับ คุ้ม คนที่สนใจจริงๆก็ถ้าอยากจะได้จริงๆเนี่ยคือมันก็มีทั้ง ข้อดีข้อเสียสำหรับรถคันนี้ ข้อดีของมันคือโดยรวมภายนอกมันมันสวยเลยแหละนะครับมันสวยเลยไม่ว่าจะเป็นแม็กนะครับโครงมีตำหนินิดหน่อยชุดสีประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับ ระบบไฟอ่าอย่างเงี้ยครับพวก ปลอกแฮนด์ก้าน ก้านคลัตช์นะครับ พวกนี้มาครบหมดเลยนะครับมาครบหมดแล้วตุ้มสวยมากนะครับ มันมีแค่อีกเล็กๆน้อยๆทั่วๆไปที่แบบผมว่านะซื้อเอาไปแล้วก็ไปเก็บงานต่อเนี่ยผมว่าสวยเลยคือถ้าผมเก็บต่อเนี่ยก็ น่าจะหมดเยอะครับก็ไม่อยากจะขายแพงด้วยนะครับอ่ะก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ เค อาร์ ตัวนี้เป็น เค อาร์ ตัว E E อะไร อี ห้า นะครับเออเดี๋ยวนะรถปีสี่หนึ่ง รถปีสี่หนึ่ง น่าจะ อี ห้า นะน่าจะ อี ห้า เพราะว่ามันเป็นหลังจากตัว เอส อี นะครับถ้าผิดพลาดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับก็ราคา สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เอกสารครบภาษี ภาษีปีหกสามนะครับขาดแต่ว่ายังไม่เกินนะครับ ขาดสองปี นะครับเอกสารครบภาษีปีหกสามสตาร์ทให้ฟังเสียงอีกรอบหนึ่งรถสตาร์ทไม่ยากครับ สตาร์ทไม่ยากครับ เนี่ยมันก็จะมีดังท่อนบนนี่แหละครับที่แจ้งไป และแต่ว่าระบบวาล์วทุกอย่าง ใช้งานได้ครบหมดนะครับใช้งานได้ครบหมดเลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับ เค อาร์ คันนี้นะครับมาเดี๋ยวขอขยับ รถนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันอีกคันนึงใครที่สนใจนะครับคืนนี้ทักมาได้เลยนะครับผมนอนดึก นะครับหรือว่าถ้านอนแล้วได้ยินเสียงโทรศัพท์ผมก็จะตื่น มารับสายนะครับ ไม่มีเวลาพัก อ่ะ ต่อไป เป็น เอส เอส อี ท้ายแบนคันนี้ถามว่าตรงรุ่นไหมตรงแน่นอนเพราะว่ามันเป็น มันเป็นตัวใบพัดนะครับเป็นตัวใบพัดตรงไม่ตรงดูตั้งแต่กระจกเลยครับ กระจกนะนี่เป็นกระจกแบบกระจกท้ายแบนเลยนะครับแผงคอ แผงคอท้ายแบนนะครับ ชุดสี ยังสวยนะครับชุดสียังสวยที่มันไม่สวยเนี่ย ส่วนมากก็จะเป็นพวกน็อตนะครับที่มันติดรถมานะครับน็อตมันก็คือเป็นรถจอดแล้วมันก็จะขึ้นสนิม อย่างนี้นะครับก็คือถามว่าทำอะไรได้บ้างก็ถอดเอาไปชุบใหม่แค่นั้นเองจบ นะเป็นรถจดทะเบียนปีสามหกนะครับสำหรับ เค อาร์ เอส เอส อี คันนี้เอกสารครบภาษีขาดเกิน เอกสารครบภาษีขาดเกินเมื่อวานเอาไปลองเทสวิ่ง ใช้ได้เลยวิ่งดีเลยนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปรถมันจอดมันอาจจะมีอาการตื้อๆหน่อย นะครับแต่ถ้าเผื่อ เอ่อไปแบบเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทำดีๆแล้วนะครับผมว่า ไม่ยากนะครับเดี๋ยวมุมมันจะแคบไปต้องขออภัยด้วย <laughs> เพราะว่าฝนมันตกอ่ะเดี๋ยวนะ ไม้เดี๋ยวนะเดี๋ยวกลัวรถมันไหลครับ คันนี้อ่ะผมบอกราคาไปเลยดีกว่า สำหรับ เค อาร์ ท้ายแบนคันนี้ก็เปิดราคาอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท รถสวยนะครับรถสวย เป็นใบพัดนะครับ เป็นวาล์วลม เดี๋ยวจะลองสตาร์ทดูจะติดไหมอ่ะมาลองดู อ๋อยังไม่ได้เปิดกุญแจขอโช้คด้วยแล้วกัน นะครับ โอ้สตาร์ทง่ายเฉยเลย เครื่องเงียบกว่าคันนั้นอีก เครื่องเงียบกริบเลย อืมเครื่องเครื่องเงียบเครื่องเงียบกว่าคันเขียว แต่ว่าวัดรอบยังไม่ขึ้นนะวัดรอบเดี๋ยวต้องเอาไปเช็คสายอาจจะสายอาจจะขาด หรืออาจจะขึ้นสนิมมาเพราะว่ารถมันจอด อ่าฟังเสียงรอบเดินเบานะครับก็ประมาณนี้ อ่ะ ขอสตาร์ทอีกรอบนึง เครื่องมันเย็นอยู่ครับ สตาร์ทง่ายนะ เมื่อวานเปลี่ยนน้ำมันออกน้ำมันบูดเลย รถจอดนาน รถมันจอดนานแล้วน้ำมันมันบูด นี่ประมาณนี้เลย แต่เครื่องโอเคนะเครื่องแบบ ตามสไตล์รถ เอ่อ เขาเรียกว่า รถที่มันไม่มีระบบวาล์วนะครับมันเป็นวาล์วลมนะครับ ใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวระบบไฟเดี๋ยวผมต้องไล่ให้ นะครับสำหรับรถคันนี้ระบบไฟไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวไฟหน้าแต่ทุกอย่างคันนี้เดี๋ยวผมเก็บงานให้เพราะว่าทุกครั้งเวลาผมขายรถผมจะเก็บ ผมจะเก็บงานที่มันเป็นพวกสาระพวกนี้อยู่แล้วนะครับไฟแต่ไม้วัดรอบอยากเอาไปแล้วก็ให้มันได้ครบๆเพราะว่ามันก็หาช่างทำ เอ่อเกี่ยวกับพวกระบบไฟยากนะครับเวลาลูกค้าซื้อไปก็เข้าใจเพราะฉะนั้น เค อาร์ เอส เอส อี ท้ายแบนคันนี้เนี่ยถ้าใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บงานให้ ก็คือเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้นะครับ เปลี่ยนปั๊มบนให้ปั๊มบนบางทีมันอยู่บางทีมันไม่อยู่นะครับเพราะว่ารถมันจอดนานแล้วตัวชุดชุดซ่อมโอลิงมันจะเสื่อมสภาพนะครับก็เดี๋ยวจะเก็บงานให้เปลี่ยนแบตให้เปลี่ยนปั๊มบนให้ นะครับแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องล้างคาบูทำทุกอย่างให้มันเอาไปแล้วลูกค้าใช้ได้เลยแต่ถ้าเป็นเรื่องของภายนอกนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกพวกน็อตพวกอะไรที่มันขึ้นสนิมอะไรพวกนี้ก็เดี๋ยวผมจะฉีดสเปรย์นะครับฉีดสเปรย์ไล่สนิมให้นะครับก็ ใครที่สนใจนะครับราคานี้ไม่แพงนะครับ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ยังไม่รวมส่งนะครับสตาร์ทให้อีกครั้งหนึ่ง สตาร์ทง่าย สตาร์ทง่ายเสื้อลม เค อาร์ เอส เอส อี ท้ายแบนนะครับ อ่ะขออีกครั้งนี้อีกรอบหนึ่งส่วนคันนี้ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สตาร์ทง่ายเหมือนกัน สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเอกสารครบภาษีปีหกสามส่วนคันนี้ภาษีขาดเกินท่านใดที่สนใจนะครับก็ โทรมาได้เลย ศูนย์ แปด แปด หก หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ ศูนย์ สอง นะครับ ศูนย์ แปด แปด หก หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ ศูนย์ สอง ฝากไว้ด้วย ตอนนี้ก็ฝนเริ่มจะมาอีกแล้วนะครับอ่ะ สำหรับ เอฟ เอส เอ็กซ์ เอฟ เอส เอ็กซ์ Serpico เอส อี เก้าเจ็ด แล้วก็ พี ดี เค Serpico พี ดี เค อาร์ วัน แล้วก็ ที แซด อาร์ เดี๋ยวจะเร่งทยอยเก็บงานแล้วก็จะรีบจัดส่งให้นะครับเพราะว่าตอนนี้ไม่มีที่จะจอดรถแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับฝากติดตามเรื่อยๆนะครับก็จะมีรถเข้ามาเรื่อยๆสำหรับท่านใดที่ไม่ทันจะบอกอย่างนี้นะครับว่าแสนหนึ่งเนี่ยโทรเข้ามาเยอะมากนะครับไม่ใช่ ไม่ใช่แบบว่าแสนหนึ่งแล้วจะเงียบนะครับตัวแสนหนึ่งเนี่ยคนโทรมาเยอะมากๆเลยแล้วแล้วมีแต่คนสนใจทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับรถคันนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าใครได้ไปนี่โคตรคุ้มเลยเพราะว่าของเดิมมันติดรถมาเต็มๆเลยมันเป็นแบบ เอส อี แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับสำหรับรถคันนี้นะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับฟ้าใสไรเดอร์เดี๋ยวเดือนหน้าจะไปเปิดร้านใหม่นะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับมีโอกาสก็ เข้ามาทักทายแวะแวะเวียนเข้าไปเยี่ยมชมที่ร้านได้เดี๋ยวจะจัดร้านไว้รองรับนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ